ทำเสร็จแล้วเรานึกถึงบุญที่เราทำเมื่อไหร่แล้วเรามีจิตยินดีเราก็ได้บุญถ้าเกิดว่าเราทำทานแล้วเราเสียดายมันมีตัวอย่างเหมือนกันในพระไตรปิฎกคือโยมคนหนึ่งเนี่ยเขาไปเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าหมายถึงผู้ที่เป็นตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้เองโดยที่ไม่ต้องมีใครสอนแต่ว่าตรัสรู้แล้วรู้เฉพาะตัวสอนผู้อื่นได้ไม่มากเท่ากับพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้ท่านได้ไปเจอพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็ได้เห็นว่าท่านยังมีบาตรเปล่าอยู่ยังไม่มีอาหารท่านก็เลยเกิดความศรัทธาก็เลยบอกว่านิมนต์ไปที่บ้านภรรยาของตัวเองนั้นอยู่ที่บ้านนิมนต์ท่านไปรับภัตตาหาร พระปัจเจกพุทธเจ้าก็รับโดยดุษฎีนะแล้วก็ไปที่บ้านของภรรยาของชายผู้นี้พอไปถึงปุ๊บ ภรรยาของชายผู้นี้เนี่ยเป็นผู้ที่มีความศรัทธานะก็รับบาตรไปแล้วก็ไปประกอบอาหารจนอย่างดีเลย แล้วก็ถวายซะเต็มบาตร เมื่อเต็มบาตรนี่น่าจะฉันได้หลายองค์ นะก็ถวายเสร็จปุ๊บ พระเจ้าก็พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ เดินกลับมาทางเดิมแล้วก็ได้มาเจอกับชายผู้นี้อีกชายผู้นี้ก็ ขอดูบาตรผลปรากฏว่าโอ้โหอาหารเต็มบาตรเลยโอ้ก็เลยเกิด ความคิดที่ไม่ค่อยดีจิตตกนิดหนึ่งว่า เฮ้ยที่จริงแล้วฉันรูปองค์เดียวเนี่ย ไม่ต้องฉันมากขนาดนี้ก็ได้คือ ถ้าเกิดภรรยาของตัวเองถวายสักแค่ครึ่งบาทหรือไม่ต้องถึงครึ่งบาทก็ได้ใช่ไหม อันนี้ถวายซะเต็มบาทเลยมันก็ ที่จริงถวายไม่ต้องมากขนาดนี้ที่เหลือก็ให้คนในบ้านคนใช้ในบ้านเนี่ยกินจะดีกว่า พอคิดอย่างนี้ก็เลยเสียดายไงเสียดายที่ภรรยาตัวเองนั้นใส่บาตรมากไป เนี่ยคือ นี่ขนาดว่าได้ทำเองนะ นิมนต์ให้ไปที่บ้านที่ภรรยาอยู่เนี่ยก็เนี่ยพอหลังทำทานเสร็จแล้วปุ๊บเกิดความเสียดาย เกิดความไม่ยินดีก็แล้วก็ จิตแบบ เป็นไปในทางลบเนี่ยผลปรากฏว่า มาในครั้งพุทธกาลเนี่ยชายผู้นี้ก็ได้มาเกิดผลปรากฏว่าอานิสงส์ที่ได้นิมนต์ พระปัจเจกพุทธเจ้าไปรับทานที่บ้านที่ภรรยาอยู่เนี่ย ผลปรากฏว่ามีปัจจัยสี่พร้อมมูลเลย บ้านก็มีดีๆอาหารก็มีเยอะเสื้อผ้าอะไรก็มีคนเอามาให้ แต่ว่า ตัวเองไม่ชอบ บ้านมีหลังดีๆอยู่มีให้อยู่ไม่อยู่แต่ไปอยู่กับต๊อบ เนี่ยก็คือจิตมันตกนะหลังที่ทำบุญแล้วใช่ไหมเขาเอาของกินมาให้ดีๆก็ไม่กิน
อืม
แต่ก็มีคนเอามาให้นั่นแหละก็ไปกินอาหารเร็วๆ
อืม
มีเสื้อผ้าก็เอามาให้ดีๆก็ไม่ยอมใส่ ก็
อืม
ใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆไม่รู้ที่เราใส่เสื้อผ้าเก่าขาดๆนี่ไม่รู้มันเกี่ยวกันหรือเปล่านะ <laughs> แต่นั้นอันนั้นเป็นแฟชั่น นั่นตรงนี้เนี่ยคือเมื่อทำไปแล้วเนี่ยอย่าเสียดาย
ผลบุญเนี่ยส่งให้มีทรัพย์มากแต่ว่าจิตที่เรารู้สึกเสียดายนั้นน่ะทำให้เราเกิดมาแล้วเราไม่ชอบทรัพย์ที่เราได้มาใช่ไหมครับ
ใช่ ได้มาใช่
ทำแล้วก็เหมือนแบบทำแล้วทิ้งไปเลยใช่ไหมครับอาจารย์ไม่ต้องมาเสียดายอะไรเลย
ใช่ไม่ต้องเสียดายใช่
ภายหลัง อืม